ไปไปไป
ลองดูสิครับอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้
คนบ้าอะไรตีกระเด้งหัวตัวเอง
จะไปช่วยหรือจะไปทำให้ตัวเองตายเนี่ย
สงสัยมันมากันหลายคนชุลมุน
ยังไม่ยังไม่
เล่นไปทุกคำ
ยังไม่พออีกเหรอพี่
ทำไมกัน
ฮะ
อะไร
โอ้โหทั้งเรื่องลิเก ทั้งเรื่องแฟนคลับแกจะเอาคนเดียวเลยไงพี่เอส
ปล่อยเขา
กูไปเอาอะไรล่ะกูทำไงได้
ก็ให้ผมสักคนไม่ได้ไงพี่
มันก็ถูกแล้วอะเวลาเอา
จริงๆกูก็อยากแบ่งแหละแต่ทำไงได้อะ
ทำไมอ่ะ
เออ
กูดวงกำลังพุ่ง
เออมันมันเป็นโชคชะตาแต่ไม่เป็นไรแล้วยังเหลืออีสีม่วงอีกตัว ไม่ได้ใครได้จวกแม่งไอ้สีม่วงเนี่ย
เหนื่อยไปทุกคำเฮ้ยมึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบหากข่มขืนเป็นข่าว กูบอกแล้วไอ้สัตว์จะชวนกูกินเบียร์
มันไม่เกี่ยวแล้วมึงมันเสียงแห้งเองมาเย็นร้องเพลงจังแล้วจะมาบ่นนะเสียงแห้ง
เพราะกูชอบหากข่มขืนเป็นข่าว
บอกพี่แกหน้าหลังจงระวังพวกเรา
นี่อย่ามาขวางคนเฮากันนะเฮ้
อย่าขวาง
ย
ลองบอกพี่น้องหันไปมองข้างหลัง
บอกคนแก่จงระวังตัวไว้
เกียมนะเกียมนะคนแก่ไม่เว้นนะ
เออเอาหมดนะเว้ย
อย่าอย่า เรานี่ไม่เหมือนใคร
สองสาวสิงสิงเห็นมึงวิ่งเข้าใส่เก่งจริงนะไอ้น้องเอ๋ย
ทำไม
มึงผิดศีลธรรมเพราะมึงปั๊มไปทั่ว
นี่คมคืนแม่ควงถ้ากูยังเคย
อ้าว ลองดู อ้าว
ทำแน่จริงเข้ามา
ลองสิ
ระวังตัวด้วยนะพี่นะ
มึงลองข่มขืนแม่ครัวดิ ถ้ามึงข่มขืนแม่ครัวมาอะไรพวกล้างจานเสร็จกู
เข้ามา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ยมึงเองเหรอ
แม่เดี๋ยว
โอ๊ยเฮ้ย
แม่
แม่
อะไรของมึงเนี่ยบุญนำ
ไม่ได้ไม่ดีก็ตบแต่ไอ้บุญนำ
แม่จ๋า เดี๋ยวก่อนแม่ใจเย็นๆก่อนจ้ะ
จะใจเย็นได้ยังไง นี่ไงไอ้บุญนำแม่เคยหมายหัวมันไว้แล้วอย่าให้แม่เจอมันอีกวันนี้แม่เจอมาแล้วแม่ไม่เอามันไว้แน่
เดี๋ยวก่อนแม่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
แม่
แม่ฟังก่อนสิจ้า
บอกเขาไปสิ
คือตเรื่องเนี้ยพี่บุญนำไม่ได้เป็นคนผิดนะแม่ไอคนที่ผิดคือไอคนนั้น ไอคนที่มีหนวดมีเขาคนนั้นนะแม่ มันไล่ปั้มฉันมาพี่บุญนำเขาเข้าช่วยฉันจ้ะ
ไอ้ขี้เหร่คนนี้น่ะเหรอ
อืม
มันไล่ปั้มลูกแม่มา
จ้ะ
จ้ะใจเย็นๆแม่
น้อย
แม่ทูนหัว
แน่ มึงนี่รู้จักคุณหญิงน ทิ้งน้องน้อยน้อยไปซะแล้ว
ใจเย็นๆคุณหญิงน็อต อย่าเพิ่งโมโหร้ายโอ้ยอย่าถกเลยโอ้โห
มันน่าจะ
ขยันขึ้นขยันลง
ใจเย็นปะปะปะแตนใจเย็นปะแตน
สมัยก่อนกูพิ้วกว่านี้นะกูบอกเลย ฮะ กล้าดียังไงฮะ มึงกล้าดียังไงมายุ่งกับลูกสาวกูมึงเป็นเจ้าหรือไง
ใช่แล้ว ข้านามว่าราชมานพ พระคณิษฐา องค์กษัตริย์อัศนี
ทำไมถึงกับ ถึงกับสะอึกเชียวหรือ
ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่
เอา ไป
เป็นอะไรเนี่ย
ตกใจถึงก็ตดแตกเชียว
อะหรือ อะหรือ
แน่แน่
หรือว่า
แน่แน่
หรือว่ามีคนอื่น
แน่ แน่
หยอกหยอก
โอ้ย
กัดยาหยอกเจ้าเล่น แหม มาถึงบ้านหม่อมฉันทีเดียวนะเพคะคงจะรู้สิเพคะว่าหม่อมฉันปานันนะมีลูกสาวสวยชื่อว่าวาสนา
แหม่ หน้ามือเป็นหลังตีนเลยไหมล่ะ
เอาพูดตรงๆเลย ข้าราชมานพ หลงรักลูกสาวของท่านคุณหญิงหนอดจริงหน่อยท่านจะว่ายังไง
เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
อะไร
ผมบุญนำก็รักนะแม่
ฮะ
รักมานานแล้วด้วย
นำก็รัก
ครับ
พระองค์ก็รัก ตายแล้ว คนเป็นแม่อย่างฉันคิดหนักจังเลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพคะพระองค์
แม่แม่ไม่ต้องคิดมากหรอก
ทำไม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยแม่ก็ได้คนนึง
คนไหนล่ะ
ก็สองคนฉันกับไอ้นู่นน่ะเลือกเอานะฉันกับมันนะแม่จะเอาใคร
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยววันเดี๋ยววันไหนมีงานวัดมึงไปสอยดาวใครสอยดาวได้กูเอากูไปเลย
คุณหญิงจะออกสอยดาว
ออกสอยดาวแต่ก่อนแต่ก่อนออกเบอร์ทองไอ้มือปีได้กูคนเดียวเลย
สงสัยจะ
อะไรนะ
เอะอะมือปีได้คนเดียวเลย
ได้แล้วเหรอมือปีอะ
ได้แล้ว
อ้าว
ไม่ใช่อะไรหรอกชอบปีอะดูดิ
วันนี้งานวันนี้
เขาไม่ได้เป่า
เอาเหรอ
เออ
ไม่แต่แต่ก่อนจะเป่ามันต้องดูดก่อน
ใช่ไหม
ใช่คุณหญิง
เอาอย่างนี้ก็แล้ว
คุณหญิงจะว่ายังไง
ไม่รู้ว่าคุณหญิงชอบดูด
แม่ ผมก็รักนะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพคะพระองค์ หากมาดแม้นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีแต่คนรักลูกสาวหม่อมฉันคุณหญิงหนอดแล้วก็ หม่อมฉันหญิงหนอด ขอเล่นเกมก็แล้วกันเพคะ หากมาดแม้นว่าใครหาทองมาให้หม่อมฉัน ได้หนึ่งหีบก่อนกันหม่อมฉันจะยกลูกสาวที่ชื่อวาสนาให้เป็นคู่แต่งงานเพคะ
แม่
ขอบใจมากคุณหญิงเนาะ
น้อยใจเจ็บใจเอิงเอยไอ้บุญนำน้อยใจเจ็บใจ
พระองค์ก็จะไปหาตรงไหน
ตามเพื่อน
เอิงเอยไอ้บุญนำสิ่งที่ต้องทำเอยนำทองมา แม่ทำได้เออไม่วิวาแม่ทำได้เออไม่วิวาสิ่งที่ต้องหาเอ่ยเพื่อยาใจ แม่แม่รอนะจะทำไม่ได้จะจะไปหาทองที่ไหนอะ
กูมีวิธี
ชมกันต่อไปครับพี่น้อง
พวกกูเยอะพวกกูเยอะ